รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S คือคำประกาศที่ชัดเจนจากซูเฟนเฮาเซนว่านี่ไม่ใช่เพียงการปรับโฉมธรรมดา แต่คือการยกระดับแนวคิดของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ตระกูลเทอร์โบอย่างจริงจังภายนอกยังคงเอกลักษณ์แบบ เก้าหนึ่งหนึ่ง ไว้อย่างครบถ้วนทั้งเส้นตัวถังที่กระทัดรัดกระจกทรงคลาสสิกและซุ้มล้อหลังอันทรงพลังแต่ภายในปอร์เช่ได้นำขุมพลัง T-Hybrid รุ่นใหม่มาใช้โดยผสานเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ หก สูบ สามจุดหก ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งภายในเกียร์ พี ดี เค และเทอร์โบคู่ที่มีระบบช่วยไฟฟ้า ส่งผลให้รถยังคงความรู้สึกแบบ เก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิมทั้งบาลานซ์ความแม่นยำและความสปอร์ตแต่เพิ่มเติมคือแรงบิดและการตอบสนองที่ฉับไวกว่าเดิมอย่างชัดเจน ด้านสมรรถนะเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดปอร์เช่ระบุว่ากำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิดจากระบบไฮบริดมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยทั้งการออกตัวและการเร่งแซง รวมถึงช่วยลดอาการรอรอบของเทอร์โบด้วยการปั่นใบเทอร์ไบน์เสริม ทำให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้นทุกช่วงรอบ เร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ สองจุดสี่ วินาทีเมื่อใช้ชุดสปอร์ตโครโนและทำความเร็วสูงสุดได้ราว สองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง สมรรถนะระดับนี้ทำให้ Turbo S รุ่นใหม่ยืนหนึ่งในตระกูล เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างไม่ต้องสงสัย โครงสร้างตัวรถและงานช่วงล่างถูกปรับปรุงให้สอดรับกับพลังที่เพิ่มขึ้น แม้น้ำหนักจะมากขึ้นเล็กน้อยจากอุปกรณ์ไฮบริด แต่ปอร์เช่จัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ได้ชาญฉลาดทำให้ผลกระทบไม่มากนักทั้งยังเสริมด้วยแอโรไดนามิกใหม่ อย่างที่ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นระบบเบรกขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยติดตั้งบนรถสองประตูของปอร์เช่รวมถึงระบบควบคุมช่วงล่างแบบ Active ที่ปรับจูนเฉพาะรุ่น Turbo S ทั้งหมดนี้ช่วยให้การควบคุมในสนามดีขึ้น การยึดเกาะแน่นขึ้นและให้ความมั่นใจมากขึ้นในทุกความเร็ว หนึ่งในหลักฐานสำคัญของสมรรถนะคือเวลาต่อรอบนูบูกริงนอร์ชไลท์ซึ่ง Turbo S รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทำเวลาได้ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามนาทีนาทีเร็วกว่าเจเนอเรชันก่อนอย่างเห็นได้ชัด แสดงให้เห็นว่าระบบไฮบริดไม่ได้ทำเพื่อชื่อเรียกเท่านั้น แต่ให้ประโยชน์จริงทั้งการออกโค้งที่เฉียบคมกว่าการตอบสนองที่แม่นยำกว่าและกำลังที่เรียกใช้ได้ทันทีในทุกจังหวะ งานออกแบบภายนอกพัฒนาขึ้นอย่างมีชั้นเชิง ด้านหน้าปรับรูปแบบช่องรับอากาศใหม่ให้ใหญ่ขึ้นและช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น ด้านหลังออกแบบกันชนใหม่พร้อมช่องดักอากาศเพิ่มเติม และสปอยเลอร์หลังได้รับการปรับปรุงเพื่อสร้างแรงกดในช่วงความเร็วสูง ส่วนโป่งซุ้มล้อและความกว้างช่วงล้อหลังแบบใหม่ยิ่งขับความดุดันมากขึ้น ภายในห้องโดยสารผสมผสานความสปอร์ตและความหรูหราไว้ด้วยกันมีการใช้วัสดุเทอร์โบไนท์และคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมกับท่านั่งและตำแหน่งการควบคุมแบบ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่คุ้นเคยแต่เพิ่มเติมด้วยจอแสดงผลและระบบการเชื่อมต่อรุ่นล่าสุดเพื่อความสะดวกในชีวิตประจำวัน ประสบการณ์การขับขี่นั้นแบ่งบุคลิกชัดเจน ที่ความเร็วต่ำหรือในเมือง Turbo S ให้ความนุ่มนวลอย่างน่าประหลาดใจ มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้รอบเครื่องนิ่ง และลดอาการสะดุดจากการทำงานของเทอร์โบ ช่วงล่างแบบปรับได้ช่วยดูดซับพื้นผิวถนนได้ดี เมื่อปรับเป็นโหมดสปอร์ตรถจะเปลี่ยนบุคลิกเป็นซูเปอร์สปอร์ตเต็มตัว การตอบสนองคันเร่งฉับไวดึงหลังติดเบาะแทบทุกเกียร์และพวงมาลัยให้ความแม่นยำสูงระบบเบรกขนาดใหญ่ให้แรงเบรกที่มั่นคงไม่ว่าจะรอบสนามหรือการขับในพื้นที่ภูเขา ส่วนระบบควบคุมการยึดเกาะได้รับการเซตใหม่ให้รองรับแรงม้ามหาศาลของรุ่นนี้ได้อย่างลงตัว ด้านการใช้งานจริงก็ยังคงเป็นจุดแข็งของ เก้าหนึ่งหนึ่ง แม้จะเป็นรุ่นสมรรถนะสูงสุดก็ตาม ภายในกว้างพอสำหรับการใช้งานทุกวัน เบาะนั่งสปอร์ตหุ้มวัสดุพรีเมียมให้ทั้งความสบายและการรองรับที่ยอดเยี่ยม ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบครัน พร้อมระบบนำทางและฟังก์ชันวิเคราะห์การขับขี่ สำหรับคนที่ต้องการความพิเศษยังมีตัวเลือกเสริมมากมาย ทั้งเบรกเซรามิกคาร์บอนเบาะบักเก็ตคาร์บอนชุดแต่งน้ำหนักเบาหรือชุดตกแต่งหนังระดับหรูเพื่อเน้นความพรีเมียม แม้ระบบไฮบริดใน Turbo S จะถูกออกแบบมาเพื่อสมรรถนะมากกว่าเพื่อประหยัดน้ำมัน แต่การมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าช่วยในบางช่วงก็ช่วยลดภาระของเครื่องยนต์ได้เล็กน้อย อย่างไรก็ตามผู้ใช้ควรคาดหวังอัตราสิ้นเปลืองที่สูงกว่ารุ่นคาเรราอย่างเห็นได้ชัดซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับรถสมรรถนะระดับนี้ โดยเฉพาะเมื่อต้องแลกกับความเร็วและพละกำลังที่เหนือกว่าในทุกด้าน ด้านราคา Turbo S รุ่นใหม่วางตัวเป็นรุ่นเรือธงของสายการผลิต เก้าหนึ่งหนึ่ง ทำให้ค่าตัวเริ่มต้นอยู่ในระดับหลายแสนดอลลาร์ และสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกมากหากเลือกออปชั่นพิเศษต่างๆ อย่างสีพิเศษคาร์บอนไฟเบอร์ หรือระบบช่วงล่างสมรรถนะสูงแต่กลุ่มลูกค้าปอร์เช่ส่วนใหญ่ยอมรับระดับราคานี้ได้ เพราะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S เป็นรถที่มีมูลค่าการครอบครองสูง และยังคงมูลค่าได้ดีเมื่อเทียบกับซูเปอร์คาร์หลายรุ่น เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ยังคงมีบุคลิกที่โดดเด่นคือสามารถเป็นทั้งรถที่เร็วระดับซูเปอร์คาร์และใช้งานได้จริงในทุกวัน รถคันนี้ให้ทั้งความสบายในชีวิตประจำวัน ความสนุกในถนนบนเขาและความสามารถในการลงสนามแข่งแบบมืออาชีพ น้อยคันที่จะผสมผสานความเร็วสุดขั้วเข้ากับความอเนกประสงค์ได้ดีเท่ากับปอร์เช่ หากจะพูดถึงข้อเสียหลักๆ ก็อาจมีเรื่องค่าบำรุงรักษาที่ซับซ้อนขึ้นจากระบบไฮบริด น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นซึ่งบางคนอาจไม่ชอบ และราคาที่สูงมากแต่เมื่อพิจารณาสิ่งที่ได้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงการตอบสนองที่แทบไร้ที่ติแรงม้าและแรงบิดระดับมหาศาลระบบแอโรและเบรกที่ดีที่สุดและห้องโดยสารที่หรูหราใช้งานได้จริง Turbo S ปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการที่สุดของปอร์เช่ ท้ายที่สุด Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือทิศทางใหม่ของรถสปอร์ตจาก Porsche ที่นำเทคโนโลยีไฮบริดมาใช้เพื่อเพิ่มความเร็ว ความเสถียรและความสามารถรอบด้าน โดยไม่เสียเอกลักษณ์การเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง เลยแม้แต่น้อยมันคือ Turbo S สำหรับยุคใหม่ที่ทั้งทรงพลังฉับไวและยังคงให้ประสบการณ์การขับที่เชื่อมโยงกับผู้ขับอย่างแท้จริง และเป็นคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เร็วและล้ำหน้าที่สุดในสายการผลิตปัจจุบัน